สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะแม่โอก็จะมีเข็มกลัดไว้อาลัยนะคะ แบบที่ 6 แล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆค่ะ แบบนี้เป็นแบบถักนะคะ เป็นโบเล็กๆตกแต่งด้วยมุกแบบนี้เลยค่ะ ถักง่ายๆเลยนะคะ ลายพื้นฐานพื้นฐานเลยค่ะ เราจะใช้ไหมคอตตอนนะคะ 100% สีดำในการถักนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่โอก็จะถักเป็นสีขาวเหมือนเดิมค่ะทุกคน จะได้เห็นชัดๆนะคะ คอตตอน 100% นะคะ เทียบเท่ากับประมาณ 4 พายนั่นเองนะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีเบอร์อะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่ฟิกขนาดเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยโซ่ 10 นะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปเพื่อนๆก็ค่อยไปปรับขนาดเอานะคะว่ามันเล็กมันใหญ่เท่าที่เพื่อนๆชอบหรือเปล่านะคะ พอโซ่ 10 เสร็จแล้วก็ถักโซ่อีก 2 แล้วก็พันหัวเข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็แทงลงในหลักที่ 10 ค่ะ ก็จะเป็นพอคอนะคะ ก็คือพันหัวเข็ม 1 ครั้งนั่นเองค่ะ ทำพอคอไปทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ จนจบแถวเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ไหมที่มีอยู่ได้เลยนะคะ จะเป็นไหมคอตตอนนุ่มหรือว่าไหมพรมก็ได้ค่ะ ขนาดจะเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเลย แค่เราถักออกมาก่อนนะคะว่าประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยปรับแพทเทิร์นเอาได้ค่ะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ พอครบ 10 แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะถักโซ่ 1 แล้วก็พลิกกลับนะคะ จากนั้นก็จะเป็นพันหัวเข็ม 1 ครั้ง แล้วก็แทงลงในหลักข้างหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะแทงหลักข้างหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดได้เลย อันนี้แม่โอจะทำให้มันเป็นลวดลายนิดนึงนะคะ ก็เลยแทงเป็นหลักข้างหลังนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ หรือเพื่อนๆสามารถถักแบบปกติได้เลยนะคะ ไม่มีผลต่อชิ้นงานค่ะ แค่ว่าถ้าถักแบบนี้เราจะเพิ่มลวดลายไปในตัวแค่นั้นเองค่ะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอหลักสุดท้ายเราจะถักรวบแบบนี้เลยค่ะ เพื่อยึดชิ้นงานของเรานะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นโซ่หนึ่งแล้วก็พลิกกลับค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถักเหมือนแถวเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็แทงหลักข้างหลังนะคะ แล้วก็รวบค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะทำทั้งหมดนะคะ 9 แถวค่ะ แทงหลักข้างหลังแบบนี้นะคะ พันหัวเข็ม แทงหลักข้างหลัง แล้วก็รวบ พันหัวเข็ม แทงหลักข้างหลัง แล้วก็รวบนะคะ ทำไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ พอถึงหลักสุดท้ายเราก็จะรวบทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะได้3แถวแล้วนะคะทุกคน ก็จะมีลวดลายในตัวนิดหน่อยนะคะ จากนั้นแถวที่4เราก็โซ่1แล้วก็พลิกกลับค่ะ เราก็จะถักเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งหมด9แถวค่ะ พอถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆรวบ แล้วก็ล็อกไหมตัดไหมได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้มาเป็นลักษณะแผ่นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เก็บปลายไหมมาตรงกลางให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา ทำเป็นโบกันค่ะ ตัดปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นโบกันค่ะทุกคน ก็จะมีลวดลายในตัวนิดหน่อยนะคะ การทำเป็นโบนะคะ เพื่อนๆก็นับแถวนะคะ ให้มันอยู่ตรงกลางเนาะ ก็คือแถวประมาณนี้นะคะ อยู่ตรงกลาง ก็ให้เพื่อนๆจับจีบแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกขึ้นมาแบบนี้ ก็จะได้เป็นโบ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ใช้เชือกพันได้เลยค่ะ ส่วนหางโบนะคะ ก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยค่ะ เพื่อนๆจะถักแล้วเอามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะถักต่อจากตรงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนในคลิปนี้นะคะ แม่โอก็จะถักต่อจากตรงนี้เลยนะคะทุกคน แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกไม่ถนัดนะคะ ก็สามารถถักเป็นเส้นแล้วก็มามัดติดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะโบแบบนี้นะคะทุกคน น่ารักน่ารักเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะถักหางต่อออกไปนะคะ จิ้มตรงไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็จะถักโซ่ไปอีก 9 โซ่นะคะ หรือว่าจะถักเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆได้เลย แล้วก็ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แล้วก็มาแทงตรงหลักที่7ค่ะ เราจะทำทั้งหมด7ครั้งนะคะ พอคอ7ครั้งนั่นเองค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะได้เป็นขา1ขานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะถักอีกขาหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นหางโบ แบบนี้ค่ะทุกคน ดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ มันไม่มีอะไรฟิกตายตัวนะคะทุกคน ทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนได้เลย ถ้าว่าถักตามแล้วมันยากนะคะ แต่ก็สามารถถักตามไปได้เลยค่ะทุกคน แบบนี้ก็เป็นแบบพื้นฐานง่ายๆค่ะ ถักไป9โซ่นะคะ แล้วก็ถัก พอคอกลับมาแค่7ครั้งนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่โอในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถแนะนำใต้ คลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าอยากให้แม่โอทำคลิปอะไรต่อนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดไหม แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เก็บไหมกลับไปกลับมาให้แบบนี้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นำไปผูกไว้ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ จะผูกไว้ข้างหน้าหรือว่าข้างหลังก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆได้เลย เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็จะมีตัวตกแต่งทับอยู่แล้วนะคะ ก็จะได้เป็นโบลักษณะนี้ค่ะทุกคน เพื่อนๆสามารถเอาไปทำตามได้เลยนะคะ มัดให้แน่นให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ วันนี้แม่โอก็จะใช้เป็นเข็มกลัด ก้นแบนเหมือนเดิมนะคะทุกคน เพราะว่าง่ายแล้วก็สะดวกต่อการใช้การติดหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเข็มกลัดธรรมดาเนี่ยมันชอบพลิกไปพลิกมานะคะ แบบนี้ก็สะดวกดีค่ะ ใช้ปืนกาวเลยนะคะ แล้วก็ติดมุก สีลงไป อันนี้แม่โอขอใช้เป็นสีน้ำเงินนะคะ สีฟ้าเนาะ ฟ้าออกน้ำเงินน้ำเงิน แล้วก็ติดเข็มกลัดลงไปได้เลยค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้วิธีการเย็บก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดหรือว่าชอบได้เลยเนี่ยค่ะ เข็มกลัดก้นแบนของเรานี่ก็จะ สะดวกมากเลยนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ2เซนนะคะ เข็มกลัด เข็มกลัดแบบที่6ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆทำได้กี่แบบกันบ้างคะ อย่าลืมมาเล่าให้ฟังใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ